เกือบน็อกอ่ะ <laughs> นะกรรมการมองตาแล้วมองตาอีกว่าเพราะว่าอาการมันออกเยอะไงอาการออกเยอะ แต่พอขึ้นยกสามมาเนี่ยเริ่มบ็อกเซอร์แล้วนะครับเตะถีบเตะถีบนะครับนะไม่คุกวงในแล้วเพราะว่าไม่หนักไง ขานั้นขึ้นมานี่เป็นมวย fighter นะมวย fighter ก็คือลุยต่อยชกต่อยอย่างเดียวเลยไม่ยั้งอ่ะ ทั้งยกอ่ะ ก็นางก็พยายาม footwork หนีอย่างเดียวเพราะว่าสู้แรงปะทะไม่ได้แอดดูแล้วเนี่ยแรงปะทะไม่ว่าข้างในหรือข้างนอกอ่ะแรงปะทะต่างกันเยอะ ขานี้เขาหนักกว่าจริงๆยอมรับว่าหนักกว่าแน่ๆ ความลับไว้เยอะถูกต้องนะชเดชก็ยังลืมว่าเขาอยู่ด้วยกันมาก่อนเข้าใจไหมเขาอยู่รวมกันมาก่อนอยู่ด้วยกันมานานแล้วเป็นมือขวามาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วอยู่นะ ใช่ไหม เพราะว่าพูดง่ายๆว่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาต้องคุยนู่นนี่นั่นด้วยกัน ในนิทานเรื่องนี้เราคุยไปคุยมาคุยไปคุยมามันก็เลยรู้ไงในตัวละครเขารู้กันอยู่แล้วนะครับ เรื่องราวต่างๆที่คุยกันมาเนี่ยเขาก็เก็บ มันขึ้นอยู่ว่าใครจะไปเปิดเผยให้ใครหรือเปล่า ต่างคนต่างรู้ เรื่องส่วนตัวของแต่ละคนเอาง่ายๆรู้เรื่องส่วนตัวของแต่ละคน มันขึ้นอยู่กับเขาไปบอกแต่เขาก็บอก เรื่องความลับของเขาเนี่ยมันไม่ค่อยมีหรอก รู้สองคนแต่บุคคลที่สามนี่รู้ดีตลอดบุคคลที่สาม บุคคลที่สามทำไมถึงรู้ดีก็รู้สิเขาไปบอกกันเนาะ เขาก็ต้องรู้สิความลับคนนี้มีอะไรบ้างเนี่ย เขาก็ไปพูดอีกฝ่ายหนึ่งให้ฟังอาคานี้พอได้รู้ว่าเอา มึงเอาเรื่องกูไปพูดดิกูก็ต้องไปพูดให้คนอื่นฟังบ้างดิ <laughs> จะได้ไม่เสียเปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกัน เห็นไหม เพราะฉะนั้นยิ่งเปิด เราก็ยิ่งรู้นะครับยิ่งเขาเปิดมากเราก็รู้เยอะขึ้น เราก็ได้รับ ข้อมูลไปเยอะๆนะแต่เราก็อยากจะรู้ว่า มีไหมนะเรื่องหลักเนี่ยมีไหม แต่แอดว่าเขาน่าจะมีนะ <laughs> อย่าลืมว่า เขียวหวานเนี่ยเขาเป็น พูดง่ายๆเขา เอกอะนะครับพูดง่ายๆว่า <coughs> พยานเขาเรียกว่าพยานนะครับพยาน ในอาชญานิยายเรื่องนี้พยานปากเอกเอาง่ายๆของฝั่งนู้น FC ก็ลองคิดดูซิว่าเขาจะรู้เรื่องนี้พวกนี้ดีแค่ไหน เขาก็ต้องคุยกันนู่นนี่นั่นตลอดแหละว่าเรื่องไหนเป็นอย่างไรยังไงเขาต้องออกมาเล่าคุยให้ฟังแหละ นะ <coughs> แล้วพอมันเป็นแบบนี้ FC ก็ลองคิดดูสิเราก็เริ่มคลานเข้าใกล้บทเรื่องราวของตรงนี้เข้ามาใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะครับ ว่าในการบทสัมภาษณ์นะครับบทคุยกันนะ มีอะไรที่มัน ผิดแปลกแตกต่างนะครับนอกเหนือกับสิ่งที่เรารู้กันไว้หรือเปล่า เห็นไหม เราอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ ว่าเรื่องเนี้ย มันมีอะไรคุยเตรียมกันไว้ก่อนหรือเปล่านะครับ รถพยาบาล ปฐมพยาบาลอุบัติเจ็บเลย มันกรรมการจะตามทันใช่ไหม <coughs> ก็คือพูดง่ายๆนะยังไงเขาก็ต้องมีหมัดเด็ดแน่ๆแต่คือ ยกแรกเนี่ย นอกไส้เนี่ยนะครับ เขาเก็บคะแนนไปพอสมควร นะเขาซัดเก็บคะแนนไปพอสมควรแต่ว่า ก็ยังไม่เท่าไหร่ พอขึ้นยกสองนี่เจ๊เขียวหวานนี่ใส่เต็มดอก <laughs> เต็มชุด พูดว่าส่วนเซไปเซมาเนี่ยกรรมการจะจับแพ้ไม่แพ้แหละอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอาการมันออกเยอะไงโดนทีไรก็มีอาการตลอด มันชัดนะมันชัด แต่พอมายกสามเนี่ยขึ้นแล้วนะเนี่ยแอดไม่รู้ว่าตอนนี้ลงไปหรือยังนะครับขึ้นมาแล้วนะ ตอบแล้วขึ้นยกสามแล้ว เตะทำคะแนนแล้วเพราะว่ายกสองนี่เสียคะแนนไปอย่างมากเลย ทั้งโดนนับนะถ้ามีอาการเลยโอ้โหนะครับนะ จวนเจียนจวนไปนะ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะเกือบไป มามืดใช่ไหมมามืดสินะครับมามืดอยู่แล้วนะครับ มวยพูดง่ายมวยถูกคู่นะคู่นี้ใช่ไหมเผลอไม่ได้พลาดไม่ได้กันด้วยประการทั้งปวงดีกว่า เผลอไม่ได้พลาดไม่ได้ทีเดียว เห็นไหม เขาเรียกว่าเรียกเรตติ้งได้ดีที่สุดนะ พูดง่ายๆว่า ไม่ว่าไอ้สปอนเซอร์ ที่ไหนนะต้องเข้ามาขอเป็นสปอนเซอร์เพราะอะไร มวยสนุก นะ คนดูก็ได้ความบันเทิงไปด้วยสปอนเซอร์เลยเข้าเพียบๆเลยเอาพูดง่ายๆนะ สปอนเซอร์นี่ แย่งกันหัวนี่แทบชนกันอะ แย่งกันมาเป็นสปอนเซอร์เพราะอะไรโอ้โห เมื่อกี้ก็เห็นเขาได้เป็น นะเจ๊เขียวหวานนี่เขาตบรางวัลยกต่อยกกันทีเดียว <laughs> ได้สติกเกอร์กันไปนะครับเพราะว่าอะไร ต่อยถูกใจ นะ มีทิปมีรางวัลนะต่อยถูกใจ ถ้าคนไหนหนักๆนะครับหมัดเจ๋งๆเนี่ยนะครับ รับรองได้ FC มีรางวัลนะครับรางวัลตบให้ยกต่อยกกันทีเดียว เดี๋ยวก็จะไปดูฝั่งนู้นว่าเขามีแต่เอ๊ะไม่ค่อยเห็นนะ ฝั่งนู้นเขาจะมีการตบรางวัลนะครับเป็นยกยกไปไม่ค่อยเจอนะครับแต่เจ๊ เขียวหวานเนี่ยนะครับ มีแน่นอน มีแน่นอน มามืดคุณยุพดีนะครับสวัสดีครับผมนะเราได้เห็นนะครับ FC โอ้โหเรื่องนี้นี่มัน ยิ่งออกมาฟาดฟันโจมตีกันนะทิ้งอาวุธหนักๆใส่กันเนี่ย เราก็ยิ่งได้รับความบันเทิงมากขึ้นเท่านั้นแล้วก็ได้ อะไรที่เรายังไม่เคยรู้เราจะได้รู้นะ <laughs> แต่ก่อนเราไม่รู้นะ ไม่เคยรู้ว่าเอ้ยเขา เคยทำวิธีแบบนี้แบบนี้กันมาเนี่ยไม่เคยรู้แต่ว่าครั้งนี้เราเริ่มรู้แล้ว <laughs> นะเขาทำอะไรยังไงเนี่ยเริ่มรู้แล้วโอ้ แต่ก่อนเราไม่รู้ว่าเราเอ้ยทำไมต้องฉีดน้ำหอม ตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยเราไม่รู้นะแต่ตอนนี้รู้แล้วเก็ตแล้วครับเก็ตเลย แสกได้ใช่ไหม แอนเดอร์ซินจ่ายไม่อั้นจ่ายอยู่แล้วนะครับ ยกที่สองนั้นนะครับเขาจ่ายมาอยู่แล้วแอดเห็นอยู่นะครับเขาจ่ายมา จ่ายเห็นอยู่นะครับสปอนเซอร์จ่ายแน่ๆ แต่ขึ้นยกสามมาเนี่ยไม่รู้ว่าทางฝั่งนู้นได้อัดฉีดหรือเปล่า แอดไม่รู้ว่าได้อัดฉีดหรือเปล่าก็ต้องมีแหละนะครับมืออัดฉีดเขาอาจจะมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเจ๊ส้มขึ้นมาอีก ยกสี่เนี่ยแอดบอกได้เลยนะครับ มาอีกเพียบ <laughs> เอาจริงๆมาอีกเพียบตอนแรกนี่เขาคิดว่า ยกสามนี่เขาจะต่อยถอยยับถอยยับนะเตะถีบเตะถีบอย่างเดียวนะ ยกสาม แต่ขานี้เขาทำคะแนนมาเรื่อยไม่หนักแต่ทำคะแนนได้เรื่อยๆขยันชกขยันออกหมัดแต่ไม่หนัก เดี๋ยวแอดว่ายกสี่เนี่ยเจส้มออกมาแน่นอน ดูนะ คอยดูแล้วกัน FC ว่าเจ ยกสี่เนี่ยเจส้มออกมาแน่นอนนะแล้วก็กะมาทิ้งให้น็อกเลย <laughs> ภายในยกนั้นเลยคือกะเก็บอ่ะกะเก็บนี่โอ้โหคราวนี้เราจะได้ดูมวยมันๆแน่นอน คิดว่ายกสี่นะ คิดว่ายกสี่ เพราะว่ายกหนึ่งอ่ะ เขาเปิดฉากมาก็เตะถีบเตะถีบเตะต่อยมาเก็บคะแนนมา มาเรื่อยๆพอยกสองเนี่ยเจอ เจ๊เขียวหวานอัดเข้าไปนี่โอ้โหนะครับเกือบหลับแต่กลับมาได้ นะ แต่พอยกสามนี่เริ่มใหม่อีกแล้วนะ เริ่มเก็บคะแนนอีกแล้ว ไม่หนัก แต่ว่า ขยันได้ลูกขยันว่างั้นเถอะ จะพูดง่ายว่ากรรมการจะชอบแบบไหน ชอบมวยแบบไหน ถ้ามวย บ็อกเซอร์ก็เตะต่อยถีบ วงนอกอย่างเดียว <laughs> ถ้าเป็นของเจ๊เขียวหวานเนี่ยเจ๊เขียวหวานก็จะคุกวงในและอัด คือไม่ให้หายคอหายใจกันทีเดียวละพูดง่ายๆ หายใจลดต้นคอตลอดเวลาFC แล้วมันได้เสียงเชียร์ จากสปอนเซอร์ไง เสียงเชียร์นี่ รอบเวทีนี่ดังสนั่นกันทีเดียว ชอบเลยมวยแบบนี้ชอบมาก เขาเรียกว่าเป็นมวยมหาชน ต่อยเมื่อไหร่นะครับมีไฟเมื่อไหร่เนี่ย FC เข้าไปดูกันเต็มตามหลักเขาดูกัน100 200เต็มที่ นะแต่ก่อนเนี่ยเขาไลฟ์ทีก็50 60 100 200ไม่เกินนี้เขาดูแค่นั้นเพราะอะไร เขาไม่ได้ไปอะไรกับใครไง แต่พอมาไฟท์พอมาขึ้นชกเนี่ยโอ้โหนะ ไฟท์แห่งศักดิ์ศรีนะ ในการขึ้นชกครั้งนี้คือเขาเรียกว่าไฟท์แห่งศักดิ์ศรียอมกันไม่ได้นะครับ ไม้เด็ดแต่ละฝ่ายใช่ครับผมจะงัดออกมาแหละ ว่าไม้ตายเขาคืออะไรตอนนี้นะเราเป็นผู้ชมนี่เราได้เปรียบนะ ได้เปรียบนะ แต่เราก็ดูถามว่าเราชอบ มวย บ็อกเซอร์ไหมมันก็ชอบหรอกเพราะว่าเขามีลีลา <laughs> มวยบ็อกเซอร์นี่มีลีลาก็คือเตะถีบถอยเตะถีบถอย ไม่เข้าไป ไม่แลกปะทะเพราะรู้ว่าตัวเองไม่หนักพอ อาจจะไม่แลกปะทะแต่อาศัย เตะถีบต่อยนะครับ รอบๆวงก็คือ พูดจาเหน็บแนมมั่งเล็กน้อยนะทำให้แกะเกานะพูด ทำให้โมโหแต่ไม่ได้หนักหนาสาหัสเท่าไหร่ ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นขานั้นขึ้นมานี่ใส่ให้ชุดไปเลยนะแบบพ่อขุนรามคำแหง <laughs> แบบชาวบ้านให้รู้เรื่องไปเลย สุดติ่งกระดิ่งแบวแบบนั้นแหละเขาเรียกว่านักมวยมหาชน ต่อยที่ไรมีคนดู เต็มตลอด เต็มตลอด เพราะคนเขาชอบแบบนี้ นี่แหละ มวยมหาชนแหละต่อยเมื่อไหร่คนดูเมื่อนั้น <laughs> ดูเยอะด้วย ล้น ต้องมีเก้าอี้เสริมกันทีเดียว คุณสิริกุลนะครับ เราเป็นผู้ชมที่ดีเนี่ยโอ้โหหามวยถูกคู่แบบนี้เด็ดๆแบบเนี้ยหายากนะไม่ค่อยมีหรอก มีแต่มวยแทนต่อยไม่ได้เรื่องนะ ไม่ค่อย work แต่ตอนนี้แอดบอกได้เลยว่าต่อยได้เสียแน่นอน แล้วก็ได้เชียร์มันด้วย <laughs> เสียงข้างเวทีบอกเข้าไปที่เข้าไปที่โอ้โหบอก เข้าไปเลยโอ้โหนะ คือ มันได้ใจอ่ะเชียร์ตามเชียร์เลยตามหมัดเลยว่างั้น เชียร์เราได้ใจมันได้สะใจ ถึงกึ๋น <laughs> หลายคน FC ชอบมวยแบบนี้นะเขาชอบมากชอบดูแบบนี้ เพราะว่าเชียร์แล้วมันได้ใจ ตามแรงเชียร์นะ เขาไม่สนใจหรอกเชียร์แบบนี้ใช่ไหมก็จัดไปแบบนี้ให้เต็มๆจุกๆกันไปเลย ให้ ใบบอล ออกฤทธิ์แล้วใบบอลออกฤทธิ์ตอนนี้ก็เริ่มเผยออกมาแล้วนะครับนะแต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่า FC นะครับ ในอาชนะนิยายเรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่า นะ แต่ มันอาจไม่นานหรอกอาจจะเข้าในเรื่องส่วนรวมก็ได้ นะเอามาเปิดเผยให้กันแต่ตอนนี้ก็มีแพรมมาบ้างแล้วนะ มีใช้ไม้เด็ดมาบ้างเป็นบางจังหวะ ถ้าจังหวะในเข้าก็จะใช้ไม้เด็ดนั้นเล็กน้อยแต่ว่าถึงสะอึกนะถ้าใช้ไม้เด็ดนี่มีสะอึกมีออกอาการ ออกอาการสิ มันสุ่มเสี่ยงไง นะยิ่งออกลีลาท่าทีเนี่ย ยิ่งสุ่มเสี่ยงเท่าไหร่เนี่ย มันก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกระเทือนมากเท่านั้น กระเทือนมากเท่านั้น มีความเจ็บปวดมากยิ่งขึ้น คุณวันนะครับสวัสดีครับผม มันต้องกระจ่างนะครับแอดว่าอีกไม่นานหรอกนะครับเขาต้องออกมาพูดคุยเพราะว่าอย่าลืมว่าเขาอยู่ด้วยกันเขาต้องคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอยู่แล้วถูกไหม ปรึกษาหารือกันถูกไหมแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกันอยู่แล้วแล้วคนที่อยู่ใกล้ชิดก็จะเป็นคนที่รู้นะ ถ้าเขาโดนจี้มากๆเนี่ยนะ โดนจี้ โดนทำคะแนนห่างไปมากแล้วล่ะว่าง่ายๆนะครับ จะทำยังไงล่ะก็ต้องออกมาเสี่ยงออกอาวุธ ออกท่าไม้ตายเสี่ยง แต่ว่าคำเสี่ยงนั้นมันจะคุ้มหรือเปล่า ถ้าโดนไปเต็มๆเนี่ยอีกฝ่ายอาจจะโดนน็อกหรือ เขาหลบได้นี่เราผิดพลาดพลั้งเลยนะถึงขั้นแพ้เลยนะแพ้น็อกนะหรือไม่ก็โดนนับเป็นอย่างน้อย ถ้าคุณพูดไปแบบไม่ยั้งคิดใช่ไหมนะแล้วสุดท้ายก็เข้าตัวเอง FC ลองคิดดูเข้าตัวเองนี่เสียอย่างเดียวเลยนะเสียเลย ทั้งที่เรารักษาเรื่องนี้มานานมากๆ